สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ ก่อนอื่นนี่ก็ดีใจหลายค่ะ ขอบุญขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 5,000 กว่าๆ นะคะ FC ที่ติดตามนิก นิกก็เลยถือโอกาสขึ้นมาขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่าน ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า ผู้ใดที่เพิ่งได้เข้ามาติดตามเนาะค่ะ นิกก็ดีใจหลายเนาะค่ะ ดีใจหลายก็เลยบ่ได้ขึ้นมานั่งเฮ็ดคลิปเว้าโดนแล้วเนาะค่ะ พักหลังๆ นี่ก็คือจั่งพี่น้อง FC ฮู้เนาะค่ะ ว่านิกก็เพิ่งผ่าตัดหัวไหล่มากะหลายสิ่งหลายอย่างค่ะพี่น้อง ยุ่งยาก ขายบ้านนำ เดี๋ยวก็ไปหา เฮาสิขายบ้าน นิกก็ต้องไปหาเบิ่งบ้านหลังใหม่ เดี๋ยวเขามาเบิ่งบ้านเฮา เดี๋ยวเขามาเบิ่ง เดี๋ยวเฮาต้องไปเบิ่งบ้านเขา หลายสิ่งหลายอย่างนั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดคลิปยาวๆ เว้าทักทายพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าพอดีมื้อวานนี้ก็ข่าวเศร้า คือจั่งหัวข้อเรื่องเนาะค่ะ ข่าวเศร้า ก็สูญเสียญาติผู้ใหญ่อยู่อังกฤษนี่เนาะค่ะเนาะ ก็คือเป็นครอบครัวของแฟนนิก เป็นน้องสาวของแม่ย่า ย่าของนิกนี่ก็สิมีพี่น้องอยู่นำกันสี่คนเนาะค่ะเนาะ ก็แม่ย่าของนิกเป็นคนโต เอ้ย บ่แม่น เป็นคนที่สอง ตอนนิกมาอยู่อังกฤษก็พี่สาวของย่านิกบ่พ้อเนาะค่ะ ก็จะมาเจอแค่ย่าแล้วก็น้องสาวย่าอีกสองคนเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้พอย่า น้องสาวย่า ย่านิกเสีย แล้วก็น้องสาวเพิ่นผู้ที่สองเสีย แล้วเหลืออยู่คนหนึ่งเนาะ แต่ว่าผู้ที่ว่านิกว่าข่าวเศร้าก็คือคนสุดท้ายที่พวกเราเหลืออยู่เนี่ย เพิ่นก็ได้เสียชีวิตเนาะค่ะ เมื่อวานก็เลยได้ไปงานศพเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ก็นิกสิขึ้นมาเว้าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือส่วนมากช่องของนิกจะเป็นวิถีชีวิตในต่างแดน หรือว่าชีวิตจริงของนิกที่นิกได้พ้อได้เห็นเนาะ ก็เลยอยากเอามาเว้าให้พี่น้องฟังว่า ระหว่างจัดงานศพให้ผัวกับไปของย่านี่ ความรู้สึกมันก็แตกต่าง สูญเสียฮ้องไห้คือกัน แต่ว่ามันก็จะจั่งใดล่ะ เว้ายากเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีความแตกต่าง นิกก็อยากเอามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ แต่ว่าก็มี FC ใหม่ๆ เพิ่นถามมานำล่ะจ้ะ ก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังอีกว่า อธิบายให้ฟังว่า การที่นิกว่าฝรั่งตายมันง่าย ง่าย ง่ายย้อนหยังว่าติ ประเพณีเนาะ เพราะนิกเป็นคนอีสาน แถวบ้านนิก ถ้าเสียปุ๊บแม่นบ่พี่น้อง อย่างน้อยๆ ก็ต้องเอาไว้มื้อสองมื้อ สามมื้อ 3 มื้อนี่ บางคนเพิ่นสิเอาไว้ 7 มื้อเนาะ แต่ว่าส่วนมากอยู่แถวบ้านนิกก็จะ 3 วันเนาะค่ะ 3 มื้อนี่เฮาต้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องตลอดแม่นบ่ จักเหล้าจักเบียร์จักลาบจักก้อยแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ เฮาฮู้ว่าเสียปุ๊บล่ะ ทางญาติๆ หรือว่าใครที่มีชื่อให้จัดการทุกอย่างในที่ว่าเพิ่นมอบไว้ในพินัยกรรมนั่นแหมพี่น้อง อยู่นี่ส่วนมาก เขาจะทำพินัยกรรมไว้เนาะ แล้วเขาสิแต่งตั้งผู้จัดการมรดก คิดฮอด คิดพ้อแล้ว ประโยคคำเว้า โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าโดน พอตายปุ๊บเนาะค่ะ ทนายก็จะเปิดพินัยกรรม ถ้ามีพินัยกรรมใช่ไหม อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ แต่ละครอบครัวอาจจะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ พอเปิดพินัยกรรมแล้วก็จะมีรายชื่อว่าใครจะได้เป็นผู้จัดการมรดกเนาะค่ะ แล้วคนที่มีชื่อที่จัดการมรดกนี่แหละ ก็ต้องโทรไปแจ้งที่อำเภอว่าผู้นี้เสียชีวิตแล้วนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะขอใบตาย พอได้ใบตายมา เฮาก็ต้องไปติดต่อบริษัทที่เขารับจัดงานศพ ทำศพนั่นแหละพี่น้อง พอเรียบร้อยแล้ว ติดต่อแล้ว ช่วงที่เราติดต่องานศพนี่ บางครอบครัว กูเป็นคนจัดการมรดก กูสิเฮ็ดจั่งใดกูก็สิเฮ็ด ก็จะไม่ฟังเสียงญาติพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง แต่บางครอบครัว พี่น้องก็จะปรึกษากันว่า เออ เฮาจั่งใดจั่งสิสมควรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนี้ก็จะไม่แตกต่างกับบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ญาติพี่น้องก็สิปรึกษาหารือกันว่าเอาราคาดอกไม้ในโตบ่ หรือว่าดอกไม้เฮาไปหาข้างนอก หีบศพเฮาสิเอาราคาส่ำใด มันจั่งสิสมควรนู่นนี่นั่น หรือบางคนที่เขาตายไปเขาจะเขียนกำหนดไว้เลยว่าให้ทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เฮาก็ต้องทำตาม หรือว่าบางคนก็บ่ทำตามก็มีเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละจ้ะพี่น้อง พอตกลงว่าได้บริษัทนี้ละ ราคานี้ละ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็โทรแจ้งเขาเลยว่าเฮาได้ โทรแจ้งทางโรงพยาบาล ทางที่เขา เอาศพไว้เนาะ ว่า เออ เฮาได้บริษัทนี่ละ สิรับจัดงานศพให้ หรือถ้าตายอยู่บ้านก็จะมีคนมาเบิ่งศพ มานู่นมานี่มานั่น แล้วเฮาก็ต้องติดต่อ แล้วเขาก็จะมาเอาศพออกจากบ้านเฮาไป ไม่ได้เอาไว้ที่บ้านนะพี่น้อง นี่แหละที่นิกว่ามันง่าย บ่ได้เอาไว้ที่บ้าน บ่ได้ยากมานั่งเฝ้า มานั่งจุดธูปจุดเทียนดอกจ้า แล้วทีนี้เขาก็จะเอาไป จักเขาไปไว้ไสล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็จะมาติดต่อกับวัดกับเชิร์ช ตรงที่สถานที่ที่เขตเฮาอยู่ว่าเฮามีสิทธิ์สิเอาไปหม่องใดหม่องใด หรือว่าคนที่เพิ่นตายไป เพิ่นเขียนพินัยกรรมไว้ว่าอยากให้เพิ่นเอาไป อยากเอาเพิ่นไปไส เพิ่นอยากไปอยู่ไสเนาะค่ะ พอพินัยกรรมเขียนมาว่าอยากไปอยู่ไสแล้ว เฮาก็ต้องไปติดต่อสำนักงานเขตนั่นนี่ว่า เออ อยากเอาศพมาเผานี่ เอาศพมาฝังนี่เนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ต้องรอ รอ รอ เคสของย่าของนิกนี่ รอเป็นเดือนเนาะค่ะ ตายเป็นเดือนจั่งได้ฝังเนาะค่ะเนาะ เราฝัง เราไม่ได้เผานะคะ ก็เพราะว่าหนึ่งสาเหตุ แม่ย่าเพิ่นก็เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ย ลาวยังออกไปกินอาหารกลางวันกับหมู่ลาว แบบไม่ได้มีวี่แววเลยว่าเพิ่นสิเสียชีวิตค่ะ พอกลับมาตอนกลางคืน เพราะว่าเพิ่นไปอยู่บ้านผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นแคร์โฮม ตอนหลังจากเที่ยงคืนกว่าๆ เขาโทรมาหาญาติก็คือลูกลาวนั่นแหละว่าแม่อาการไม่ดี เขาก็ให้หมอมาเบิ่ง เพราะว่าหม่องเลี้ยงผู้เฒ่ามันจะมีหมอเนาะค่ะเนาะ อยู่ในหั้นมีพยาบาลให้ดูให้นั่น เอิ้นพี่เอิ้นน้องไป ไม่กี่ชั่วโมง แกก็หลับไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง นั่นละ บัดทีนี้พอนั่นเฮากับญาติพี่น้องก็ พอลาวเสียแล้วก็แค่โทรส่งข่าวกันว่า เพิ่นตายมื้อคืนนี้เด้อ นู่นนี่นั่น เดี๋ยวจั่งใดได้มื้อได้นั่นแล้วสิบอก ก็แค่นั้นเนาะค่ะ แล้วก็ประเพณีก็คือส่งคาร์ดให้กันว่าเสียใจเด้อ ให้ญาติพี่น้อง ให้ลูกเพิ่นนั่นแหละจ้ะ ส่งคาร์ดหรือว่าโทร แล้วหลังจากนั้นต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตปกติ ไปทำงานไปอิหยังอยู่ปกติ ต่างคนก็ต่างรอ จนกว่าสิฮอดมื้อเผามื้อฝังเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่เรารอ คนที่ได้เป็น มีชื่อที่เป็นจัดการมรดกนี่ก็อาจจะต้องไปติดต่อว่า หลังจากทำศพแล้วสิพาพี่พาน้องไปกินไสเนาะค่ะเนาะ หรือว่าก็ เอ้า แบตนิก ก็คือนิกว่าเนาะค่ะ ทุกอย่างอยู่ในที่ว่าคนที่เขาตายไปเขาสั่งเสียหยังไว้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละจ้า อันแม้กระทั่งเฮือนคนที่เพิ่นเสียไปนะพี่น้อง ก็บ่มีพี่มีน้องมานั่งเฝ้ามานั่งกิน ก็คือบ้านเฮาเด้จ้ะ อยู่ไผอยู่มัน ก็ไปงานศพ ไปแล้วก็จั่งของย่านิกนี่ ขนาดไวน์เหล้าอิหยังบ่มีเลยจ้ะ ก็มีแต่กาแฟ มีแต่ชากาแฟ เพิ่นไปกินแบบว่า นี่ก็เอิ้นแบบ afternoon tea เนาะค่ะ อาหารก็จะเป็นพวกแซนด์วิช พวกขนม เค้ก พวกของหวาน เหมือนกับที่อังกฤษเขาว่าไปจิบ afternoon tea กันเห็นไหมพี่น้อง แบบนั้นล่ะจ้ะ กินเสร็จก็คุยกัน ทักทายขอบคุณญาติที่เพิ่นมา หลังจากนั้นคนที่เป็นเพื่อนเป็นอะไรเพิ่นก็จะกลับ ก็จะเหลือแค่ว่าญาติที่แบบว่าใกล้ชิดกัน สายญาติจริงๆ ก็จะอยู่กันจักหน่อย แล้วก็คุยกันว่า เออ อย่าขาดการติดต่อกันเด้อ นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็ปกติเนาะค่ะ ก็เลยเอาขึ้นมาเว้าคร่าวๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันขึ้นมาขอบคุณ แล้วก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่า แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ยังคิดฮอดนิกเนาะ แต่ว่าขอซ้ำ ขอเว้าก่อนนิกสิบ๊ายบายพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เพื่อนๆ สายฝอนำกันเนาะ ที่เขียนมาถามว่าอยู่เมืองไทยแฟนตายสิได้หยังบ่ อีหยังนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ นิกบางเทื่อนี่นิกขอโทษหลายๆ นิกบ่สะดวกที่สิเขียนในคอมเมนต์ เพราะว่าบางอย่างเราต้องถามกันซะก่อนว่ามีลูกมีเต้าบ่หรือหยัง อีหยังนู่นนี่นั่นนั่นเนาะค่ะ แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดนะคะ นิกจะพยายามย้ำไว้แทบทุกคลิปเนาะค่ะ ข้อสำคัญที่สุด ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ด้วยกัน ตอนที่เรายังรักกันอยู่เนี่ย ถามให้มันรู้เรื่องพี่น้อง เฮ็ดให้มันถูกต้อง ให้เขาเขียนเป็นกิจจลักษณะไว้ บ่แม่นว่าเฮาย้านบ่ได้ของเขา แต่ว่ายามมันตายไปแล้วมันยาก ยิ่งอยู่เมืองไทยด้วยนะคะ ยิ่งอยู่เมืองไทยด้วย การที่เฮาสิมาเดินเรื่องเอานั่นเอานี่ อยู่ประเทศเขาเนี่ย มันก็ยากอยู่เนาะค่ะ เนาะ แต่ว่าจั่งใดกะ ถ้าผู้ใดอยากเว้ากับนิกสายตรงเลยกะแอดนิกมาทางเฟซบุ๊ก โทรมาทางเมสเซนเจอร์ หรือว่านี่นิกยินดีสิเว้ากับสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ นิกก็บ่ใช่ว่าผู้รู้ทุกอย่าง แต่ว่าก็ประสบการณ์เนาะค่ะ แล้วก็คลิปต่อไป ถ้ามีโอกาสได้ติดต่อพี่เพิ่นไปแล้วล่ะ เคสนี้เคยพูดถึงเรื่องพี่แก ที่ว่าส่วนมากอันนี้จะเป็นประเด็นที่แต่งงานกับคนอังกฤษแล้วอยู่เมืองไทยไหมจ๊ะ บางคนก็แต่งงานแต่ไม่เคยมาที่นี่เลย แล้วก็บ่ได้มีวีซ่าที่แบบว่า มาอยู่ มีแต่วีซ่ามาท่องเที่ยว แต่ว่าแต่งงานกันจั่งซี้น่ะ บางคนแต่งงานมีลูกนำกันอิหยังซี้น่ะจ้า นิกจะเอาเคสของพี่เขามาเล่าตั้งแต่แรกจนจบ เพราะว่าตอนนี้เคสของเพิ่นเสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าก่อนๆ ที่นิกเว้าไว้ว่าเพิ่นรอขายบ้านแล้วจั่งสิได้ปันสมบัติกัน ตอนนี้บ้านขายแล้ว อะไรทุกอย่างแล้ว เงินก็คงเข้าบัญชีแกไปหมดแล้ว ตอนนี้นิกก็เลยสิเอาเคสของเพิ่นมาเว้าให้ฟัง เพื่อเป็นอิหยังก็วิทยาทานสำหรับเมียฝรั่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าอยู่เมืองไทยแต่งงานกับคนอังกฤษเนาะค่ะ ว่าสิได้เตรียมตัวจั่งใด เอกสารอิหยังแหน่ ถ้าเกิดว่าเกิดอิหยังขึ้นกับแฟนเนาะค่ะเนาะ กะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เสิร์ชดูหาข้อมูลด้วยตัวเองจะดีที่สุดเนาะค่ะ ถ้าสงสัยหยังกะโทรเข้าสถานทูต ถามสถานทูตเขา เพราะว่าบางเทื่อแต่ละเคสแต่ละกรณีมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ